CBT มันคืออะไรแล้วก็มันสัมพันธ์เชื่อมโยงกับการถูกทารุณกรรมยังไงเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงอันนี้เล่าที่มาที่ไปแล้วก็ให้ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะคะหลายคนคงคุ้นชื่ออยู่จริงๆมันคือจิตบำบัดรูปแบบหนึ่งนะคะเป็นจิตบำบัดที่ มีหลักลักษณะเฉพาะนะคะแล้วก็มีหลักที่สำคัญเนี่ยอยู่ไม่กี่อย่างนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นหลักที่เป็นสามัญสำนึกง่ายๆนั่นก็คือว่า คนเราเนี่ย เวลาเรามองโลกหรือเราใช้ชีวิตเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยนะคะสถานการณ์เวลาที่เราเจอเนี่ย ทุกคนจะตอบสนองแต่ละคนจะตอบสนองไม่เหมือนกันสถานการณ์เดียวกันก็อาจจะทำให้คนรู้สึกต่างกันมันขึ้นอยู่กับเขาตีความสถานการณ์นั้นยังไงมีมุมมองต่อโลกยังไงนะคะ อย่างเช่นการเลิกกับแฟนเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกถ้าเราพูดว่าเลิกกับแฟนเราอาจจะรู้สึกว่าเสียใจถูกไหมคะแต่หลายคนอาจจะดีใจก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่าเลิกกับแฟนในความหมายไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยากเลิกจะแย่อยู่แล้วบางคนอาจจะรู้สึกดีบางคนรู้สึกเป็นอิสระบางคนอาจจะรู้สึกแบบกังวลก็ได้รู้สึกขาดที่พึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวสถานการณ์ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเราจะรู้สึกยังไงนะคะแต่มันขึ้นกับเราตีความสถานการณ์นั้นยังไงนั่นก็คือถ้าเราดูตามโมเดลนะคะเราจะเห็นว่าเมื่อมีสถานการณ์กระทบเข้ามาเนี่ยความคิดมันเร็วมากนะคะมันจะไปที่ความคิดแล้วก็ส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็พฤติกรรมแล้วก็ร่างกายเราลองยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเชื่อมโยงอย่างเช่น เวลาเราถูกทำร้ายหรือเราถูกแบบ ถูกกระทำนะคะ ถ้าพูดว่าถูกกระทำบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกหมออยากลองทวนอันนี้ถอยมานิดนึงให้ง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะถ้าเราโตมาแล้วเรานึกถึงบริบทที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมกันได้ก็คือ เราโตมาในสภาพแวดล้อมการจราจรในประเทศไทยแบบนี้นะคะ เวลาที่มันมีรถย้อนศรบ่อยๆมีรถที่มันไม่เคารพกฎจราจรเยอะๆถูกไหมคะคนข้ามทางม้าลายรถก็ไม่หยุดให้อะไรแบบนี้เวลามันมีสถานการณ์ยุ่งเหยิงแบบนี้ แล้วก็เวลาเราเข้าไปอยู่เราก็อาจจะรู้สึกว่าในพื้นที่แบบนั้นน่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องเคารพกฎจราจรเพราะไม่มีใครเคารพถ้าเราโตมาในพื้นที่ที่คนไม่ค่อยเคารพกฎจราจรถูกไหมคะและเราก็ไม่จำเป็นต้องเคารพแล้วยิ่งถ้าข้ามทางม้าลายแล้วโดนบีบแตรเนี่ย คนในสังคมในบริเวณนั้นหรือคนที่อยู่โตมา setting นั้นอาจจะรู้สึกว่าคนขับรถเป็นใหญ่ไม่ใช่คนข้ามถนนเป็นใหญ่อันนี้คือ setting ของคนที่โตมาจะอาจจะรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นพอเรารู้สึกแบบนี้ปุ๊บมันก็จะ shape พฤติกรรมเราถูกไหมคะอย่างเช่นเราจะไม่หยุดรถหรือว่าในเมื่อย้อนศรมาได้เราก็บางทีเราก็กลับรถกลางถนนได้เหมือนกันเราก็จะเห็นพฤติกรรมอย่างเงี้ยค่ะที่สถานการณ์มันเข้ามาแล้วเป็นตัวกำกับยิ่งสถานการณ์นั้นเนี่ยเป็น pattern ซ้ำๆมันก็จะปลูกฝังความเชื่อปลูกฝังความคิดปลูกฝังระบบคิดบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เราอยู่แล้วมันอาจจะขยายความไปด้วย ยกตัวอย่างอย่างเรื่องการข้ามถนนกฎจราจรของเราอย่างเงี้ยนะคะ สมมุติเราเป็นแบบนี้แล้วเราอยู่ ใน พื้นที่ที่เขาไม่ค่อยเคารพกฎจราจร เวลาเราไปต่างประเทศ เวลาเราไปขับรถไปต่างจังหวัดไปบ้านไปเมืองไหนที่เขาเคารพเนี่ย บางทีเรารู้สึกไม่เห็นเป็นไรเลยไฟแดงก็ข้ามได้ไฟเขียวก็ข้ามได้ อะไรแบบนี้คือซึ่งมันจะผิดไปจากสากลทั่วไป อย่างเงี้ยกรณีแบบนี้ที่หมออยากจะชวนให้เรานึกถึงส่วนของตัวเองที่เรามีประสบการณ์แบบนี้ทีนี้ถ้าเราลองกลับไปเชื่อมโยงเคสก็เหมือนกันนะคะ CBT โมเดลมันก็อธิบายแบบนี้ค่ะว่าเวลามันมีสถานการณ์เข้ามาเราจะตีความสถานการณ์ แล้วมันก็จะเกิดความเชื่อมโยงภายในระหว่างความคิดร่างกายอารมณ์พฤติกรรม มันจะมีผลต่อกันไปต่อกันมานะคะ แล้วก็มันทำให้เกิดการแสดงออกที่มันเป็นพฤติกรรม แล้วก็เกิดผลกระทบบางอย่างทำให้หลายคนต้องอาจจะต้องมาหาจิตแพทย์ อย่างเช่นถ้ามันมีปัญหาอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้การบำบัดเนี่ยก็เป็นไปเพื่อที่จะทำให้ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้ามาเราเห็นเรื่องสุขภาพจิตเขาจะมาด้วยปัญหาอารมณ์หรือพฤติกรรมซะเยอะ เราก็จะเป็นไปเพื่อระงับหรือว่าสงบอาการเหล่านั้นให้ได้ ทีนี้ถ้าเราเห็นลูกศรที่เชื่อมโยงกัน CBT ก็ทำให้เห็นว่าถ้าเราปรับหรือเปลี่ยนความคิด อารมณ์ก็จะเปลี่ยน หรือบางทีถ้าความคิดยังปรับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันในกรณีเด็กถูกทารุณกรรมนะคะ ถ้าความคิดยังปรับไม่ได้ เราไปปรับที่พฤติกรรมก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวอารมณ์มันก็จะดีขึ้นเอง หรือถ้าอารมณ์มันเยอะมากเลย มันท่วมท้นเนี่ย เรามัวแต่ไปอธิบายใช้ความคิดมันก็ไม่ work เรา approach หรือว่าเราเนี่ยใช้เครื่องมือที่ผ่านร่างกายได้ เช่น การผ่อนคลาย การหายใจ อย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์เราก็จะเบาลงคลี่คลายลงได้ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึง CBT มันจึงไม่ได้หมายความเพียงว่าเราจะไปปรับเปลี่ยนความคิดเพียงอย่างเดียว เพื่อหวังว่ามันจะบำบัดทุกอย่าง จริงๆเขาแค่จะบอกว่าความคิดเนี่ยมันเป็น ถ้าพูดเนี่ยเหมือนมันเป็นต้นเรื่อง จริงๆมันเป็นไซเคิลแบบที่เห็นนะคะ เป็นวงจรที่เกี่ยวข้องกัน แต่มันเหมือนมันเป็นต้นเรื่องหรืออธิบายทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยนได้ แต่การจะเปลี่ยนความคิดหรือแล้วก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนเนี่ยเราเข้าทางองค์ประกอบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากความคิด ทีนี้หมอขยาย โมเดลเพิ่มเติมให้ลึกซึ้งนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจก็คือว่าความคิดเนี่ยจริงๆแล้วมันมี2ระบบค่ะ เราสังเกตนะคะ ก็คือความคิดแบบความคิดอัตโนมัติแบบแวบแรก อย่างเช่นเคยเห็นไหมคะ ที่เวลาคนเรานึกออกเวลารถมันขับรถปาดหน้าเราอะค่ะ แล้วเราก็โกรธแวบขึ้นมา แล้วเราก็อาจจะสบถออกมาใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นแบบ จะรีบไปตายที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะ พ่อตายเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลองคิดดูนะ อันนี้คือความคิดแวบแรกใช่ไหมคะ แต่ว่าเสร็จแล้วมันจะมีความคิดอันนึงที่แวบออกมาเหมือนกับเวลาเราเติบโตมา มันเป็นความคิดระบบที่สอง มันจะช้าหน่อย มันเป็นความคิดด้วยเหตุด้วยผล เฮ้ย เราไม่ควรคิดแบบนี้นะ หรือว่าเราไม่ควรจะ พูดหยาบคายออกมาหรืออะไรเงี้ยมันก็จะสะกดมันก็จะ control กันไป control กันมาแบบนี้จริงๆแล้วความคิดทั้งสองระบบนี้มันอยู่ในเราทุกคนค่ะแต่ความคิดที่ทำให้เกิดปัญหาส่งผลหรือส่งผลกระทบมากๆจริงๆคือความคิดแวบแรกจริงๆมันเป็นความคิดอัตโนมัติที่บางทีถ้าเราไม่ฝึกนะเราจะไม่รู้ตัวว่าเราคิดอะไรอยู่ และพอเราไม่รู้ใช่ไหมคะความคิดพวกนี้มันก็ไปส่งผลต่ออารมณ์ร่างกายเราไม่ได้นึกถึงมันไม่ได้ยอมรับมันไม่ได้เห็นมันตั้งแต่แรกเราก็ไปใช้ความคิดระบบที่สองก็คือแบบเฮ้ยเราไม่ควรรู้สึกแบบนี้นะที่ถูกต้องมันต้องเป็นแบบนี้ทุกอย่างเราก็ต้องเข้าใจมันแหละว่ามันต้องเป็นแต่สังเกตไหมว่าเราเข้าใจแต่อารมณ์มันไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือหมออยากให้เห็นความสำคัญหรือเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะไปจัดการความคิดของคนที่เป็นปัญหาหรือแม้แต่ตัวเราเองคิดถึงตัวเราก็ได้นะคะความคิดที่เราจะจัดการเนี่ยเขาเลยเรียกว่าความคิดอัตโนมัติหรือ automatic thought ถ้าดูในกรอบสีส้มอันนี้ความคิดที่เราไม่ทันตระหนักเราต้องไปเข้าถึงความคิดนี้ให้ได้ก่อนแล้วเราจัดการอย่างนี้ความคิดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยก็คือมันเป็นความคิดระบบที่สองที่อาจจะช้ากว่าสมเหตุสมผลกว่าแต่มันอาจจะยังใช้งานไม่ได้ทันทีเราต้องช่วยมันก่อนนะคะ ทีนี้ความคิดอัตโนมัติมันมายังไงโดยโมเดลนะคะความคิดอัตโนมัติเนี่ยอย่างที่หมอบอกค่ะ มันจะเป็น pattern ในชีวิตของคนเราค่ะถ้าอันนี้ไม่เกี่ยวกับโรคก่อนนะคะเรื่องทั่วๆไปความคิดอัตโนมัติเนี่ยมันก็อย่างเช่นคนที่มีแนวโน้มจะแบบโกรธง่ายตกใจง่ายเสียใจง่ายน้อยใจง่ายอะไรก็ตามหมายถึงว่าเจอเรื่องแล้วมักจะตีความไปในทางนั้นๆทางอารมณ์ที่ตัวเองแบบเป็นอยู่บ่อยๆพวกนี้เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปในกรอบสีส้มที่เราเห็นด้านบนสุดเนี่ยมันก็คือการเลี้ยงดูหรือว่าปัจจัยภายในของคนคนนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเปราะบางของเคมีของเขาพื้นอารมณ์ของเขาการได้รับการเลี้ยงดูการมีประสบการณ์มายังไงพวกนี้มันจะหล่อหลอมค่ะแล้วก็ทำให้เราอ่ะมีดูเหมือนจะเป็นแบบมีบุคลิกภาพมีการแสดงออกมี character แบบที่เห็นอย่างเช่นคนที่โตมาแบบ นู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้ strict ทุกสิ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ารู้สึกก็อาจจะคับข้องใจมากเพราะว่ามีกฎว่ามันต้องสมบูรณ์แบบ เพราะนั้นสมมุติเราทำงานกับใครแล้วก็เขาดูโกรธหงุดหงิดมากอันนั้นไม่ถูกอันนี้ไม่เป๊ะอันนั้นไม่ได้เขาก็ดูว่าเพราะว่าเบื้องหลังก็เขามีกฎว่าทุกอย่างจะต้อง 100% ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบถ้าเรามองขึ้นไปนะคะเราจะเห็นลูกศรนะคะว่าจริงๆมันลงมาส่งผลกระทบใช่ไหมคะที่เป็นลูกศรสีชมพูเข้มเนี่ย กฎพวกนี้มันก็มาจากการเลี้ยงดูค่ะหรือประสบการณ์ที่เราได้รับมาในอดีตซึ่งพวกนี้มันก็ส่งผลมามันก็จะการที่เราโตมาแล้วเราเชื่อว่าตัวเองเป็นยังไงเนี่ยส่วนหลักๆเลยอันแรกเลยนะคะมันคือ พ่อแม่หรือคนใกล้ชิดหรือครอบครัวในวัยเด็กเนี่ยบอกว่าเราเป็นคนยังไงหรือเราใช้คำกับเรายังไงหรือสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยปฏิบัติกับเรายังไงดูเหมือนเรามีค่าแค่ไหนเราเป็นที่ต้องการแค่ไหนอันนั้นเนี่ยก็คือ core belief พอมันส่งผลลงมามันก็จะเป็นโมเดลอย่างที่ชี้ให้ดูแบบนี้นะคะทีนี้เวลาเราทำบำบัดเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่หมอเล่าให้ฟังเรื่องความคิดใช่ไหมคะว่ามันมีผลยังไงและความคิดมันก็มีหลายระดับในกรอบสีส้มเนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันส่งผลกระทบลงมาก็จริงแต่ถ้าเราจะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าหมอมีลูกศรด้านข้างสีชมพูเนี่ยเป็นลูกศรสีแดงที่เป็นจุดประเล็กๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือว่าถ้าเราทำต่างไปจากเดิมวิธีคิดฝึกคิดต่างไปจากเดิมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันที่ค่อยๆทำต่างไปจากเดิมมันก็จะส่งผลต่อกฎการใช้ชีวิต intermediate belief หรือ mindset ของเราได้และในที่สุดมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจใหม่หรือว่าการรับรู้ใหม่ที่มีต่อตัวเองได้เพราะฉะนั้น อันนี้คือโมเดลคร่าวๆของ CBT นะคะ เวลาที่ถูกกระทำทารุณใช่ไหมคะหรือถูกได้รับถูกเขาเรียกว่าถูก abuse ถูก neglect อะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะเราความคิดอารมณ์มันก็จะ เป็นลบหรือมันแย่ไปหมดใช่ไหมแล้วเวลาเราอยากจะให้มันมีความรู้สึกแบบอารมณ์ทางบวกขึ้นมาอยากให้รู้สึกดีมองเห็นสิ่งดีๆมันไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีคนไข้หลายเคสนะคะที่มาหาหมอแล้วเขาก็บอกว่าหมอทำไมเราถึง จำแต่ความเจ็บปวดแต่ว่าเราแบบจำความสุขไม่ค่อยได้เลยสิ่งที่หมออยากจะให้ข้อมูลกับทุกท่านตรงนี้ได้ทราบด้วยกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ย โดยวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเราสังเกตนะคะเราจะจำความเจ็บปวดได้ดีกว่าความสุขเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา survive หรือมีชีวิตรอดถ้าเราไม่จำว่าเราเคยเจ็บปวดยังไงหรือเพราะความเจ็บปวดนั้นอาจทำให้ถึงตายได้ถูกไหมคะสมองมันต้องจำโปรแกรมมันต้องจำแบบนั้นแต่ถ้าเราจำแต่ความสุขแล้วเราไม่จำอันตรายไม่จำความเจ็บปวดเราสูญพันธุ์ได้นะคะอันนั้นจะได้เข้าใจหรือบางทีจะได้ไม่โกรธตัวเองหรือไปบังคับว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่จำเราไม่จำความรู้สึกดีๆแล้วก็จะแบบจำแต่ความทุกข์มันดีไซน์มันเป็นอย่างนั้นสิ่งมีชีวิตมันเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่กับความทุกข์ไปตลอดนะคะให้เข้าใจก่อนว่ามันเป็นโปรแกรมแบบนั้นแต่เราสามารถสร้างความสุข หรือว่าเราสามารถฟื้นฟูหรือทำให้การรับรู้ถึงความสุขของคนคนหนึ่งเนี่ยเติบโตหรือให้ก้อนมันอ้วนขึ้นได้